Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ดิ อาร์ท เรสซิเด้นซ์ โครงการคอนโดมิเนียมที่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ และความเป็นตัวคุณผ่านงานออกแบบที่ผสมผสาน ระหว่างการตกแต่งในสไตล์ยุโรปแบบเต็มรูปแบบ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบไปกับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการมากมาย ขนาดพื้นที่ 38.67 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ ดิ อาร์ท เรสซิเด้นซ์ โดยเริ่มต้นจากแมคโครพัทยาใต้ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสุขุมวิทประมาณ 1.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทพประสิทธิ์ จากนั้นขับตรงไปอีก 2.9 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทัพพระยา ขับตรงไปอีก 800 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระตำหนัก แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าซอยพระตำหนัก 6 จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรีเจนซอย 2 ขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.